Audio Jungle.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วง Coffee Time with Best นะครับ วันนี้เราคงอยู่ในหัวข้อเรื่องการที่พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาอยู่ในจิตใจของเรานะครับ จากห้องแรกนะครับ ห้องสมุดห้องแห่งความนึกคิด ห้องที่สองนะครับ ห้องอาหารห้องแห่งการเติมเต็มความปรารถนา ห้องที่สามห้องรับแขกห้องที่เรามีโอกาสได้ใช้เวลาส่วนตัวปลีกวิเวกแล้วก็สร้างสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับ ห้องต่อมาครับเป็นเรื่องของห้องทำงานใช่ไหมครับ ห้องที่เราจะทำงานหรือทำทุกสิ่งนะครับ เพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า แล้วก็ห้องถัดมาครับห้องที่ห้า ก็คือ ห้องพักผ่อนหย่อนใจนะครับ หรือก็คือห้องที่เราเองจะทำทุกกิจกรรมทุกความสนุกรื่นเริงนะครับ โดยมีพระองค์ทรงอยู่ด้วยและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ วันนี้ครับเรามาถึงห้องที่หกแล้วครับ นั่นก็คือห้องนอนครับ ห้องนอนนะครับ หมายถึงห้องแห่งความสัมพันธ์ครับ เป็นห้องแห่งความสัมพันธ์โดยหลักแล้วก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง คู่สามีภรรยา หรือถ้าเป็นวัยรุ่นก็อาจจะเป็น เรากับแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าหรือกับคู่รักของเรานะครับ แต่ว่า สิ่งนี้ครับเมื่อพระเจ้าเสด็จมาในห้องนี้เนี่ย พระองค์กำลังบอกเราว่า ความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ใดก็ตามหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ของคู่รักโดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่รักนะครับหรือว่าคนที่กำลังรักกันรักอ่ารักกันชอบกันเนี่ยไม่ใช่ความสัมพันธ์ระหว่าง ผู้ชายกับผู้หญิงเท่านั้นนะครับแต่เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง พระเจ้าฝ่ายชายและฝ่ายหญิง ทุกความสัมพันธ์ครับที่มีรากฐานมาจากความเชื่อและให้พระเจ้าทรงนำในความสัมพันธ์นั้นๆความสัมพันธ์นั้นจะจบแบบ happy ending แต่ถ้าเกิดเราเริ่มความสัมพันธ์ด้วยตัวของมนุษย์เองและจบลงด้วยมนุษย์เอง เราเองก็ต้องรับผิดชอบผลของความสัมพันธ์นั้นๆด้วยเช่นเดียวกันและส่วนใหญ่ครับเมื่อเริ่มต้นด้วยมนุษย์จบด้วยมนุษย์มักจะจบแบบ bad end หรือก็จบแบบไม่ค่อยสวยงามนั่นเอง ดังนั้นครับหาก ไม่ว่าท่านจะอยู่ในวัยไหนนะครับไม่ว่าท่านจะมีความสัมพันธ์กับใครข้าพเจ้าอยากให้ท่านเริ่มที่จะต้นทุกความสัมพันธ์ด้วยการขอพระเจ้าเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นั้นโดยเฉพาะคู่สามีภรรยาหรือแม้แต่วัยรุ่นเองที่กำลังมีคู่รักหรือคนรักอยู่อยากให้เริ่มด้วยขอพระเจ้าที่จะเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นั้นๆและท่านจะได้รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ขีดเขียนเรื่องราวชีวิตรักของท่านไม่ใช่ท่านกำหนดเอง ชีวิตรักของท่านชีวิตความสัมพันธ์ของท่านอยากจะให้พระเจ้าผู้รู้อนาคตเป็นผู้ขีดเขียนหรือให้มนุษย์ที่เป็นผู้มีความจำกัดเป็นผู้เขียนอยากจะให้จบแบบมีความสุขหรือจบด้วยน้ำตาแห่งความทุกข์ วันนี้ท่านเลือกได้จงให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในความสัมพันธ์ของท่านให้พระเจ้าทรงนำในความสัมพันธ์ของท่าน แล้วความสัมพันธ์ของท่าน จะจบลงอย่างสวยงามแน่นอนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ ถึง